ブラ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 ボークラスで一番の何する時でもドンケツの僕はダメダメダメ星人。ブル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 リン、震えが止まらない。気が小さいのは生まれつきだから一生変わらない。シュートのチャンスだ頼んで好き隊が集まり、さあここぞという時どうぞという時、そのまま一気に全身硬直。言うこと聞かない、勇気が足りない。こっちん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 、汗かき棒立ちから縛り。言うこと聞かない、勇気が足りない。こっちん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 こ。
ตอน เรื่องน่ากลัวของเทนเทนคุงผู้แสนดี เทนเทนคุงไม่หาเมล็ดพรให้ฉันเหรอเทนเทนคุงช่วยด้วย
ตา ฮะตอนเนี้ยเหรอฉันยังไม่มีอารมณ์หาเมล็ดพอให้นายหรอกนะไปละ
ก็เพราะว่าต้องหาเมล็ดพรไงเขาถึงส่งให้เทนเทนคุงมาที่นี่ใช่ไหมล่ะ
ใช่อะไรอะไรก็เมล็ดพรเมล็ดพรโอ้โหจริงๆน่าเบื่อจังเลยพูดอยู่นั่นแหละจะอาเจียนอยู่แล้ว บินขึ้นไปบนท้องฟ้าคงจะรู้สึกดีขึ้นนะ อ๋อ เทนเทนผู้น่ารักอย่างฉัน
จับเป้าหมายได้แล้วไม่พลาดแน่
อ้ายเดี๋ยวปิดจ้า
อ้ายใครกันนะ
ที่รักของเทนเทนกู
อย่าได้ไหม
ใจได้ แค่ฉันอยากจะชวนคิวปิดจังไปเดทก็เท่านั้นแหละ
ก็ด่านี่แหละพอเดินหน้ากันได้แต่ชวนออกเดทออกเดทออกเดทอย่างเดียวไม่เคยคิดจะพูดอย่างอื่นบ้างเลยหรือไงฮะ
งั้นขอจุ๊บจุ๊บสี่เดทจุ๊บเท้าไปอีกแล้ว
นี่อย่ามายุ่งตอนฉันทำงานได้ไหมอย่ามาโดนดังดา
มันเจ็บ เจ็บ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  เจอคิวปิดจังแต่มันอายไปจ้า
หนู ทำไปทอดขูด
โอ้ เดนคุงเดนคุ
ฮะ
ง
ฮะ
เฮ้
ใครใคร
เดนคุงเฮ
ใครใครเรียกใคร้เรียก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนายเป็นใครเหรอครับ
เราเป็นเค้กที่มาจากดินแดนไกลโพ้นชื่อราชาเค้กราชาเค้กไงล่ะที่ฉันมาที่นี่วันนี้เพื่อจะให้นายกินเรายังไงล่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
น่ากินน่า ผมก็เหมือนกันขอรับ
หัวเราะหน้าบาดจังเลย
ตายน่ากินน่าอร่อย น่าสนใจ
ศาสตราจารย์ครับ
หืม
ยังไงยังไงอ่ะมันก็เหมือนกับตอนที่ผ่านมาไม่มีผิดเลยนะครับ
โอ้ยไม่เหมือนกันหรอกหน้าโมมิจิยามะคุง
จะบอกว่าเปลี่ยนจากซาลาเปามาเป็นราชาเค้กอย่างนั้นใช่ไหมครับ
โอ้ใช่แล้ว
ความคิดง่ายๆอย่างเงี้ยจะสามารถจับเจ้าตัวนี้ได้เหรอครับลองคิดดูสิครับ
โอ้มั่นแล้ว
ขอกินหน่อยนะครับรอด้วยเดรอด้วยดีครับ
นี่ตามมาทางนี้ตามมาทางนี้
เห็นไหมล่ะโมมิจิยามะคุงสำเร็จแน่
พูดอะไรนะครับเมื่อกี้นะ
เอาเอา
เปล่านี่เปล่านี่ใช่ใช่ใช่ สวมมงกุฎนี่แล้วก็อยากขยับเขยื้อนได้ไหมล่ะฮะว่าไงล่ะ
ราชาขนมแขก
<laughs> บอกแล้วไงว่าอยากกินใช่ไหมล่ะโซเล่ด้วย
อะไรนะ
เฮ้ยแกนี่โง่จริงๆแล้วน่าจะหัวกลมในโลกนี้มีราชาขนมเค้กที่ไหนกันเล่าโง่จังเลย
ไอ้เจ้าหมอนี่นี่อาจารย์ป้าบอลนี่เอง
ไม่ใช่ฉันคือศาสตราจารย์โบเกโน
แล้วนายอะมายุ่งอะไรด้วยฮะ
วาจาสามหาราชหมอนี่นะหายจริง
นายอย่ามายุ่งกับฉันได้ไหมแล้วขนมเค้กของฉันล่ะอยู่ไหนอะฮะ
เชื่อพวกเราต้องมีเปลี่ยนแปลงกันบ้างฉะนั้นอย่ามายุ่งกับฉันได้มา
ตัวเราจะต้องเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ต่อไปอย่างเงี้ยจะดีมากนะ
ลาก่อนนะบ๊ายบายบ๊ายบาย
หอยนั้นนายจะไปไหนหรอ
อ๋อมาละก็กุยมาละก็กุยมาละก็กุยอ๋อมาละก็กุยมาละก็กุยมาละก็กุย
นี่เขาทำอะไรของเขาเนี่ยฮะ ยุ่งจริงๆเลย
ราชาขนมเค้กของฉัน
โอ้มาละก็กุยมาละก็กุยโอ้มาละก็กุยมาละก็กุยมาละก็กุยโอ้มาละก็กุยมาละก็กุยมาละก็กุยโอ้มาละก็กุยอ๋อ
ว้ายทำไมกินขนมเค้กก็หมดเลย
นี่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ฉันสร้างขึ้นมาเครื่องอ่านความในใจยังไงล่ะ ว่าไปแล้วโมมิจิยามะคุงก็ยังเป็นโสดอยู่ยังไงล่ะ
<laughs> ศาสตราจารย์ครับ ไม่ขำซะเลย
และไอ้เครื่องบ้าบอลเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ
นี่ไม่ใช่เครื่องบ้าบอนะจะบอกให้มันเป็นเครื่องอ่านความในใจยังไงล่ะฮะ
ฮะ
โชว์การอ่านในใจผ่านทางหมากนี่ไงล่ะเครื่องนี้สุดยอดใช่ไหมเห็นไหมเห็นไหม
ฮะฉันไม่ใช่สัตว์นะฉันคือพิตตี้แองเจิลหรอกนะ
และแล้วฉันก็ได้อ่านความในใจของนกละโมมิจิยามะคุง
ครับเปิดสวิตช์
นะฮะฉันโจเดี๋ยวนี้นะโจโจโจแด้โจโจ้ฉัน
โอ จากนี้ไปฉันจะได้รู้ว่านายคิดอะไรอยู่ยังไงแล้ววะโอ้ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อ๋อ อืม
เออเออเป็นไงบ้างครับท่านฮะ
รู้สึกอึดๆเอียนไงไม่รู้ ทำไมนะ อ่านใจมันไม่ได้เลย เพิ่มความแรงขึ้นอีก
เอออันตรายนะครับท่าน
นักวิทยาศาสตร์ไม่มีคำว่าอันตรายเข้าใจไหมฮะเอาเพิ่มความแรง
โอ๊ย ดัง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 ยืยยืยยืยหายืยหายืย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 
เพิ่มอีกเพิ่มอีก
กากากา
เอาละมาเลย อะ อุ้ยทำไมมันเบาเงี้ย
โทษทีโทษที
ฮิเดยุกิตั้งใจหน่อยเด้
เออ
บอกแล้วใช่ไหมล่ะบอลน่ะต้องใช้ตรงนี้เตะเนี่ยเข้าใจไหมฝ่าเท้าด้านใน
เข้าใจละ รออีกครั้งแล้วกันนะ เอาละนะ อ๊บ
ไม่ได้นะครับ ตอนนี้นายจะเตะบอลไม่ได้นะฮิเดยุกิคุง
ฮิเดยุกิคุง
นี่ตะวันใกล้ลับฟ้าแล้วจะต้องรีบกลับบ้านนะคะไม่งั้นคุณแม่จะเป็นห่วงเอานะครับ
ฮะคุณแม่จะเป็นห่วงนั่นเหรอ
ครับกลับบ้านเถอะครับ
เจ็บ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 
โอ้ฮิเดยุกิเนี่ย
กลับบ้านนะขอรับ
กลับมาแล้วครับ
อ้าวนี่ทำไมกลับเร็วจังเลยล่ะจ๊ะ
เออก็เพราะว่า
ฮิเดยุกิคุงคุณแม่ขอรับ
เอ๊ะ
ขอเชิญห้องรับแขกด้วยขอรับ
เทงจัง
ต้องขอโทษด้วยนะขอรับที่เรียกมาถึงตรงนี้นะครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับ
ฮิเดยุกิคุงคุณแม่ครับก่อนหน้านี้ผมทำตัวไม่ดีทำให้ทุกคนวุ่นวายนะขอรับ
วุ่นวายเหรอ เทนเทนคุงครั้งนี้นายทำอะไรผิดไปเหรอใช่ไหม
เทนเทนคุงคราวนี้แอบขโมยอะไรไปเหรอฮะ
ทั้งสองคนเลยอย่าเพิ่งมาดุผมตอนนี้ได้ไหมขอรับผมเพียงแต่อยากสัญญาว่าจะเป็นเด็กดีนะขอรับ
เป็นเด็กดีน่ะเหรอ
ขอรับและต่อจากนี้ไปเทวดาน้อยเทนเทนคุงผู้นี้จะขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะขอรับ
ไม่เป็นไรหรอก
อาหารเย็นวันนี้มีอะไรให้กระผมช่วยเตรียมไหมขอรับว่าไงขอรับ
อ๋อไม่ต้องเลยจ้ะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรขอรับถ้าอย่างนั้นไปล้างห้องน้ำก่อนนะขอรับขอประทานโทษนะขอรับ
ฝากด้วยกันแล้วกันนะจ๊ะ
เทนเทนคุงนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย
คุณแม่ ค่ะคุณแม่ครับเนื้อย่างนี่อร่อยมากเลยนะขอรับ
ขอบใจมากจ้ะเทนเทนจัง
เนื้อย่างเนี่ยเหรอ
<laughs> อันนี้ผมกินก่อนนะ
เอาไปไม่ได้นะ
เป็นอะไรไปเหรอ
เอ๊ะ
เอาไปไม่ได้นะพูดอะไรแปลกๆอย่างนั้นจ้ะ รีบทานนะครับเดี๋ยวไม่เก็บสำรับให้นะขอรับ
เออเออ
อิ่มแล้วขอรับ
อ้าวแล้วไม่ทานอีกเหรอจ๊ะ
แค่นี้ก็อิ่มมากแล้วขอรับ
ขอบใจมากเลยนะจ๊ะเทนเทนจังที่ช่วยน่ะ
ไม่เป็นไรหรอกขอรับเป็นหน้าที่ของกระผมละขอรับคุณแม่ไปพักผ่อนเถอะนะขอรับ
ขอบใจมากจ้ะเทนเทนที่จะช่วยอ่ะ
เทนเทนคุง
ฮิเดยุกิคุงได้เวลาหาเมล็ดพรแล้วนะขอรับ
เอ๊ะ
เมล็ดพรปีกสวรรค์จงเปิดตาเมล็ดแห่งพร
หนึ่งสองเอาหนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่ง สอง เฮ้ย
ฮะ
นี่เทนเทนคุงหาเมล็ดพรกลางคืนอย่างนี้เกรงใจข้างบ้านเขานะ
อึ๊บอ่ะ
เออ เมล็ดพรนี้คือเออเออเออคืออะไรอะ
เมล็ด เมล็ดพรนักเต้นมั้งครับ
นักเต้นเหรอนักเต้นต้องอย่างนี้สิ Tahitian dance อ่ะอ่ะอ้าว
ทำอะไรอยู่กันนะเสียงเอะอะดังมากเลยอะ
โอ้ช่างกันนะโมมิจิยามะคุงใช้ระเบิดควันขว้างเข้าไปข้างในหลังจากนั้นก็จับตัวมาเข้าใจไหม
อืมเข้าใจแล้วครับท่าน
ยา
จากที่ดูแล้วนึกว่าเป็นเมล็ดพรคิดแรกแต่กลับเป็นเมล็ดพรขว้างดาวกระจายนะขอรับอันเนี้ย
แล้วเนี่ยมันอะไรกันขอรับ
อะไรกันนะ
ฮะ
เฮ้ย โอ้โหระเบิดนี่
คงเป็นเพราะว่ากินเมล็ดพรเข้าไปเยอะถึงได้ปวดเมื่อยตามตัวขนาดนี้อ่ะ
สวัสดีจ้ะฮิเดยุกิมาดูทางนี้หน่อยสิจ๊ะ
ฮะ
เทนเทนน่ะขยันจังเลยนะ ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้ามืดน่ะนี่ก็ถูตามพื้นจากนั้นก็ซักผ้าให้ด้วยนะ อย่างเงี้ยต้องหาขนมดีๆมาเลี้ยงซะแล้วฮะ
เทนเทนคุง
เสร็จแล้ว
เทนเทนคุงนายเป็นอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยดูแปลกๆไปนะ
ก็เปล่านี่ครับฮิเดยุกิก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลง
นี่นี่นี่นั่นไม่ได้เปลี่ยนอาจจะแปลกไปกว่าเดิมเยอะแยะเลย
เฮ้เทนเทนคุงแม่มาหาน่ะเดมา
เดโมโม
ฮะ
ไปเที่ยวมาเหรอกับใครกันล่ะ
เดมากับใครเนี่ยเหรอฮะ
จะมาเล่นกับฉันน่ะเหรอตัวฉันเองอะได้รับมอบหมายงานสำคัญจากเทพเจ้ามานะฮะฉันไปเที่ยวไม่ได้หรอก
เถอะหน้าเถอะหน้าเพื่อนเพื่อนอุตส่าห์แวะมาหาในเดมาเดมามาเอเดเดมามา
นี่เดโมโมนายไม่เคยกังวลเรื่องอนาคตบ้างเลยเหรอฮะ
ฮะ
มัวแต่เที่ยวเล่นทุกวันทุกวันงานการก็ไม่เคยสนใจจะทำนายจะไม่มีอนาคตที่สดใสนะจะบอกให้ฮะอย่าหาว่าไม่เตือนน่ะ
เดโม
นี่ ฉันว่านะนายน่าจะขยันให้มากกว่านี้
เดโมทำไมมองฉันแบบนี้ ฉันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอเดโมมา เดโมมา อ่ะนี่ เดโมมา
อันนี้มึกนายพูดกันไปหรือเปล่าตะกี้เนี่ย
ไม่หรอกไม่ไม่ฉันแค่พูดความจริงเป็นห่วงเพื่อนเท่านั้นเองอะ เอาละจากนี้เป็นเวลาหาเมล็ดพรแล้วนะฮิเดยุกิ
อ่าเมล็ดพันธุ์พวกนี้มันเยอะเกินไปเหรอ
เอาเถอะหน้าไม่ต้องเกรงใจหรอก
เอ้ย เออเออ
เฮ้
นี่
เป็นจริงอย่างที่เดโมโมพูดด้วยสิ
อ้าวเชิญเลยครับคิวปิดซัง
คิวปิดซังเหรอ อืมตา ที่แหลมคม จมูกไม่มีน้ำมูกไหล และก็ดวงตาที่สดใส เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ยทำไมรู้สึกว่าจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้นะ
ฮะ
อะไปกันเถอะเราไปเดทกันดีกว่า
สกปรกนะ
สกปรก เหมือนที่ฉันตรงไหนที่สกปรกล่ะบอกมาสิ ฮะ
ที่ว่านะไม่ใช่มือ ชายหญิงที่ไม่ได้แต่งงานกันนะจับมือกันแล้วก็ออกเดทกันนะมันสกปรกรู้หรือเปล่าไม่รู้เลยเหรอฮะคิวปิด รู้อะไรหรือเปล่า
ทำทำไมเป็นอย่างนี้ใจร้าย
เอ้ยคิวปิดจังทำไงดีอะ
แต่ปกติแล้วอ่ะฉันจะต้องว่าจะหมดเรื่องตั้งหน่ออันนี้แต่ทำไม
คิวปิดจังอย่าร้องไห้เลยนะเทนเทนคุงก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะพูดแบบนั้นออกไปหรอกนะ
แต่ศักดิ์ศรีของผู้หญิงอย่างฉันน่ะโดนย่ำยีเป็นป่นปี้หมดแล้ว
แกล้งร้องไห้เหรอฮะใช่ไหม
โทษทีนะคิวปิดจังเทนเทนคุงได้แปลกไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันจะทำให้กลับมาเหมือนเดิมเธอดูดิ
ช้าก่อนทุกคน เทนเทนคุงเอาจริงเอาจังอย่างที่เขาว่ากันจริงๆด้วยอ่ะ
หลีกไปเดี๋ยวนี้นะเบนเทน
ไม่ได้ครับหลีกไม่ได้ครับหากชกไปแล้วหากเทนเทนคุงกลับมาเหมือนเดิมก็น่าเสียดายนะครับอย่าเลยนะครับผมขอร้องอย่าทำเลยนะครับขอทีเถอะครับ
ได้สินี่แน่
โอ๊ย โอ๊ยหยุดใช้ความรุนแรงกันได้ไหมหยุดเดี๋ยวนี้เลยอะ
ไม่ใช่ความรุนแรงนะแต่เป็นการรักษาไงล่ะ
เฮ้ย ไอ้จะทำแบบนี้ได้ไหมฮะ
หากเทนเทนเอาจริงเอาจังขึ้นมาแล้วก็คงไม่มีใครขัดขวางการทำงานของฉันแน่ๆเลย
เมื่อเหมือนเพิ่งพาอะไรอยู่ล่ะหากมันยังน้ำไม่กลับเป็นเหมือนเดิมได้แล้วก็ร่างของนายจะค่อยๆจางหายไปเลยรู้ไหม
ร่างของฉันจะหายไปด้วยเหรอ ร่างของฉันจะหายไปเนี่ยเหรอ แสดงว่าลักษณะนิสัยของฉันและเทนเทนคุงตอนนี้ก็เหมือนกันสินะ ตัวฉันกับเทนเทนก็เหมือนกันเลยเหรอทำไมอ่ะ ทำไม
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
การรักษานั่นน่ะนายจะต้องอยู่นิ่งๆ
โอ๊ย
อ่ะ
เข้าใจไหม
โอ๊ยจะเจ็บ
ทั้ง
อะ
ขา
สองคนช่วยทำให้เทนเทนคุงกลับมาเหมือนเดิมเถอะเทนเทนคุงเมื่อก่อนนี่ยังจะสนุกกว่านี้เยอะเลยอะนะช่วยหน่อย
ก็นี่ไงล่ะกำลังรักษาอยู่ไม่เห็นเหรอ
โอ๊ยอย่าหักขา
เราหาทางอื่นดูได้ไหมที่ไม่ใช่แบบเนี้ย
ทำไงดีล่ะช่วยบอกวิธีที่ทำให้เทนเทนคุงกลับมาเหมือนเดิมทีบอกฉันด้วยเถอะตำราสวรรค์ จากตำราสวรรค์บอกไว้ว่าจะต้องไปถามศาสตราจารย์วาเกนโด
ศาสตราจารย์โวเกโน
คนที่ทำให้เทนเทนคุงเปลี่ยนไปติดอยู่ที่นี่ชัวร์เลย
ใช่ แต่ว่าไม่ได้เห็นสักนานทำไมรกร้างจังเลย มีใครอยู่ไหมครับ
อยู่นี่ไง
จริงๆด้วยตรงตามที่ท่านบอกไว้เลยว่าต้องกลับมาที่นี่อะ
ตามหลักชีวแสงเนี่ยต้องกลับมาที่ที่เกิดเหตุอย่างแน่นอนเลยทีเดียวเชียวล่ะ
เออ ตามหลักชีวะเหรอครับ
อืม
เทนเทนคุงเทนเทนคุง
อะไรกันนะพวกท่านกำลังทำอะไรพวกเราเหรอหยุดเดี๋ยวนี้นะฮะหยุดเดี๋ยวนี้เลยอะ
นี่นายคิดจะทำอะไรเทนเทนคุงอย่างนั้นเหรอฮะบอกมาเลยทำอะไรเทนเทนคุงเหรอ
ก็แน่ละสิฉันก็หาปริศนาจากตัวประหลาดนี้แล้วก็ประกาศให้โลกรู้ยังไงล่ะฮะ หากทำได้แล้วจะเป็นไงต่อไปรู้ไหมล่ะฮะ
จะเป็นยังไงเหรอ
ก็ดังก้องโลกนะสิ
ใช่แล้วทำเป็นการ์ตูนขายก็ดีด้วยนะจะบอกให้
ครับ
<laughs> ฉันก็คือโคคุริ คาสุมตะไงล่ะ
ใครกันครับใครกันนะ
อะไรกันจะมาใช้ชื่อของฉันไม่ได้นะ
โอ๊ยลืมตัวเอาละเริ่มการทดลองได้โมมิจิยามาคุง
ขอรับ
เปิดสวิตช์ได้แล้ว
เทนเทนคุง ฮะ
โอ้คราวนี้นะสิฉันได้จากตัวประหลาดเอ๋ย ทำไมฮะ เพิ่มความดันไฟฟ้าขึ้นไปเอง
ฮะครับ
โอ้ยทำไมถึงยากเย็นแสนเข็ญจริงๆนะเนี่ย อืมโมมิจิยามาคุง power up
ครับ
ขอละ
ครับเอ๊ะ
อย่าแกล้งเทนเทนคุงมากไปกว่านี้เลยนะขอร้อง
จริงด้วยแกล้งเด็กแล้วสนุกแล้วแต่แก่โรคจิตนายช่างไม่เข้าใจการศึกษาค้นคว้าที่แท้จริงเลย
อุ้ยสามหาวสี่หาวทำไมมาสั่งสอนฉันล่ะคอยดูแล้วกันนะเฮ้อคอยดู
นี่น่ะเหรอนักวิทยาศาสตร์ค่ะ
เทนเทนคุงเข้มแข็งเอาไว้นะ เทนเทนคุง
เฮ้อโมมิจิยามาคุงช่วยจับพวกนี้เข้ากรงด้วย
ครับได้เลย นี่ ตัวที่ทำอะไรอยู่เนี่ยทำอย่างนี้มีความหมายด้วยเหรอเฮ้ย
ถ้าหากเป็นอย่างนี้ ช่วยบอกฉันทีตำราสวรรค์มันจะต้องทำยังไง
เออเออเออ
เออ เออขว้างตำราทิ้งไปเหรอ
จะหนีไปไหน
ต้องรีบไปไม่ต้อง ห่วงฉัน
ฮิเดยุกิซังมีความสามารถที่จะจัดการหมอนี่ได้ไหม
หมอนั่นเป็นผู้ใหญ่นะแต่ว่าคิวปิดจังอะน่าจะจัดการหมอนั่นได้นะจะบอกให้
เอ๊ะแต่ว่า
เฮ้ยยกเฮ้ยยก
ฉันเป็นเด็กตัวแค่นี้แค่ผู้หญิงนะเธอ
เฮ้ยยกยก ยกยก
พอทีได้ไหม
ยก
แต่แก่โรคจิต พออ้อย
ยาย
นายนี่ตื้อจริงๆชนะฉันจะไม่ยอมให้ข่มเหงฉันเด็ดขาด ไอ้นี่อะไรกันนะ โอ้ยฮิเดยุกิซังน่ากลัวที่สุดเลยอะ
เอ๊ะ
โอ้ยอยู่ดีไม่ว่าดีนะพวกนายจะสั่งสอนเจ้าเด็กเมื่อวานซืนอย่างพวกแกคอยดูคอยดู
เทนเทนคุง
นี่แรงจริงๆเลย
พอทีเถอะครับท่านพอทีเถอะ
ไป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 
โอ้
อะไรกันเนี่ย
อืม เป็นยังไงบ้างล่ะบอกแล้วไม่เชื่อว่าเจอดีเขาแล้วใช่ไหมฮะ
ทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้เราเป็นอะไรไป
อะไรเหรอไหนลองพูดจะชัดสิฟังไม่ออก
เป็นอะไรไปเนี่ยพอวิทยาศาสตร์อะไรกันไม่จะเข้าใจเลยไม่กลัวเลยไม่น่ากลัวด้วย
เหรอ
ฉันเป็นพิธีแองเจิลเทนเทนไม่มีไว้ให้ทดลองอะไรบ้าบอแบบนี้เข้าใจไหมจะบอกแค่นอตะแกโรคจิต
ว่าใครเนี่ยฮะ
ตะแกโรคจิต
เอ๊ะ
เว้ยไม่กลิ่นอีกแล้ว
แล้วก็ราชาขนมแก้วของฉันด้วยมาทำเป็นหลอกฉันเหรอคราวนี้ฉันจะไม่เล่นด้วยแล้วถ้าจะบอกให้
วิคมครูโอ้โห
น่ากลัวจังเลย เริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้ว
จากนี้ไปฉันจะต้องตอบแทนนายให้สาสมแก่ใจเลยคอยดูดิ คอยดู
อะไรเหรอ
ซุปเปอร์เกรทเทนเทนร่างมนุษย์วานอน
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
เสร็จฉันแน่พวกนายถึงตาฉันบ้างแล้วไทยนี้
เย้
ยา ยาย ยา ฮะขอบใจมากนะแทนเทนคุง ขอบใจมากที่สุดเลย
นี่นายทำอะไรน่ะ
เอ๊ะ คิวปิดจ้าขอจุ๊บจุ๊บทีจุ๊บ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 
ตอนนี้ไม่มีอารมณ์จะเล่นด้วยเลยนะ
ไหนบอกว่าจะไปเอาเด็กกับฉันไงล่ะ
ฉันไม่ได้พูด
อย่าทำไปเขินหน่อยเลยนะคิวปิดจ้า
ผักมีข้อเดือนเหลือไว้ที่นิดนึงก็ยังดีอยู่หรอกนะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยอะ
ให้จุ๊บได้ดีๆจุ๊บจุ๊บได้ดี
รู้สึกว่าจะยิ่งกว่าเมื่อก่อนซะอีก
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงอย่างนั้นหรอกนะ
ๆจะหนีไปไหนล่ะขอจุ๊บจุ๊บหน่อยโอ๊ย หา
ฉันไม่พูด
คิวปิดจ้า ขอจุ๊บจุ๊บที
ใคร
จะหนีไปไหนที่รักจ๋า
ฮะ
เออท่านครับ กระผมขอลาออกนะครับ
พูดอะไรอย่างนั้นลาออกได้ไง
ผมจะทำงานกับท่านไม่ได้แล้วนะครับผมขอลาออกนะครับท่านเฮ้ย
ว้าย
チャンスの種咲きますように。
トゥララトゥララ願いを込めて。しまった本は忘れている。珍しくやったのに目の前出されたランチにはほら嫌い勢ぞろい。今日もついてない僕にもあるのなら早くその目を覗かせて。こんな日には救いの手を。たまには手差し伸べてよ。トゥララトゥララ聞こえたならけなげな僕のためにもう少しだけ頑張ってみる。花開くまで。